ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำกระถางหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นกระถางบอนไซนะครับ ส่วน สำหรับที่ผมจะใช้ทำนะครับ ก็จะเป็นแผ่นกระเบื้องแบบนี้นะครับ เป็นแผ่นกระเบื้องปูบ้านเรานะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็มาตัดมุมออกนะครับ พอตัดมุมออกก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับทรายที่ผมใช้ขึ้นนะครับ เราต้องเป็นใช้เป็นทรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นทรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับสำหรับการทำและก็วิธีการทำนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาขึ้นทรายกันก่อนเลยนะครับ ครับพอขึ้นทรายเต็มแผ่นที่รองที่เราทำไว้นะครับ ก็ ใช้เกียงนะครับ ตบๆๆให้แน่นๆนะครับ เวลาเรา ใช้แบบทรายขูดจะได้ไม่แตกนะครับ พอขึ้นขึ้นทรายได้ก็ใช้แบบทรายขูดออกนะครับ ผสมปูนนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นแบบ ทรายขึ้นปูนรอบแรกนะครับ ก็จะใช้เป็นน้ำปูนเค็มนะครับ เป็นปูนผสมน้ำเฉยๆนะครับ เทราดให้ทั่วเลยนะครับ ครับพอขึ้นเต็มแล้วก็ใช้เกียงนะครับ ตกแต่งตรงก้นเขานะครับ ปาดตรงก้นให้เรียบนะครับ ใส่ปูนเพิ่มเข้าไปครับ สำหรับการทำ กระถางใบนี้ผมใช้ปูนอย่างเดียวนะครับ ปูนผสมน้ำนะครับ ไม่ได้ใช้ทรายผสมนะครับ ใช้แบบปั่นปูนนะครับ รอบแรกมาขึ้นปูนรอบสองครับผม ครับพอขึ้นรอบสองก็จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เราจะปั่นออกไปแบบนี้นะครับ พอ เนื้อปูนที่เรา ใช้แบบปูนขัดออกนะครับ เราก็จะเอามา ไปปั่นนะครับ ให้เป็น เหลวๆนะครับ ให้เป็นน้ำนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาเทราด ลงไปใน กระถางที่เราทำนะครับ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ความสวยที่เราต้องการนะครับ พอได้ความสวยที่เราต้องการเราก็มาทำ ขากระถางกันครับ ขากระถางผมจะทำตรง ที่เป็นหักมุมนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดแปดขานะครับ ครับผมพอทำขากระถางเสร็จก็มา เจาะรูระบายน้ำกันนะครับ ใบนี้ผมจะเจาะแค่สี่รูนะครับ ครับผมหลังจากที่เจาะรูระบายน้ำเสร็จแต่งขากระถางเสร็จเราก็เอาแบบปั่นปูนนะครับมา แต่งอีกรอบสุดท้ายนะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับพอทิ้งไว้สิบสองชั่วโมงผมมายกออกจากแบบทรายนะครับ เห็นไหมครับแห้งแล้วนะครับ เอาทรายออกนะครับขูดทรายออกแล้วก็ผมใช้ กระดาษทรายนะครับมาตกแต่งตามมุมตาม ตรงไหนที่ไม่ค่อยเรียบดีเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้กระดาษทรายครับขัดออกนะครับ พอขัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทาสีกันนะครับ ขัดด้านนอกด้านในออกนะครับ สำหรับสีที่ผมจะใช้ทากระถางนี้จะเป็น สีน้ำตาลเข้มนะครับ ทาด้านนอกทาก้นกระถางนะครับ จะทาสองรอบนะครับสำหรับการทาสี รอบแรกทาทิ้งไว้แห้งแล้วก็ มาทารอบที่สองนะครับ ครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำกระถาง บอนไซแบบหกเหลี่ยมนะครับ หลังจากทาสีเสร็จนะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เข้ามากดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ให้นะครับ ขอบคุณครับผม